อืม อ่า โอ้ เป็นเคเบิลครับ เคเบิลที่ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ จำชื่อไม่ได้ละ อ่า เสียวครับ จำชื่อไม่ได้เลย ลมเย็นด้วย ดีครับ เคเบิลไม่แกว่ง แต่พอดี มองไม่เห็นขาตัวเอง เพราะว่า กระเป๋ามันค้ำคางอยู่ครับ อ่า อามาชิฮาโกดาเตะ เคเบิล ตอนเช้า ขึ้นเป็นรถรางครับ ขึ้นเป็นรถราง รถรางก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะจะเห็นครับ อ่า อันนี้ อันนี้เราลงด้วยเคเบิล อ่า กฎของเคเบิลก็คือ ต้องเอากระเป๋าไว้ด้านหน้าครับ แล้วเคเบิลเลื่อนมาก็คือ เราไปยืนหน้าเก้าอี้ครับ ไปยืนหน้าเก้าอี้ แล้วก็ ให้มันเข้ามา เสยตรงขาเรา แล้วเราก็นั่งลงครับ นั่งลงแล้วก็พร้อมกับจับเสาไปข้างหนึ่งครับ ยืดขาไปข้างหน้าครับ ยืดขาไปข้างหน้าด้วย หลักๆก็คือ balance น้ำหนักตัวครับ นะ ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งครับ ก่อนที่เขาจะไป อิเนะกัน ถ้าจำไม่ผิดจากความหลอนตรงนี้ก็คือ อามาโนะ ฮาชิดาเตะครับ ธรรมดาไอ้เคเบิลเขาก็เรียก rope ropeway ไปเรื่อยครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว แต่ใครๆมาเขาก็ได้หมดนะครับ ดูๆแล้วคนสูงอายุคนนู่นคนนี่ เขาก็นั่งลงกันแบบ สบายๆ เก้าอี้หมุนอยู่ตลอดเวลา เรายื่นตั๋วแล้วก็ขึ้นเลย ถ้าไอ้ ไอ้รถรถราง ropeway เนี่ย อ้าวอ้าว มาชะลอกันซะงั้น อืม ถ้ารถรางก็สิบห้านาทีคันหนึ่ง โอเค น่าจะไปได้แล้วแหละ โอเค เบรกไปนิดนึง เสียวแหละ หลักๆก็คือ มือเย็นด้วยครับ มือเย็นด้วย
Temple is well known for its creations and paintings. May we have your attention, please? If you drop something while riding the chairlift,
อืม
please notify the staff on arrival.
ไปเรื่อยใกล้
Please do not jump off of the lift chair to retrieve a dropped item.
แล้วใกล้แล้ว
Please do not swing the lift chair or jump off it.
ถ้าเห็น เสานี่ก็ เสา เลข หก อ่า ก็ประมาณว่าเหลือ
Jumping off or swinging the lift chair is very dangerous and may cause a serious injury.
หกต้นแล้วกัน อ่า เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ชิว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  อยากจะบอกว่ามือเย็นมากครับตอนนี้ เพราะอากาศเย็นนะ อุณหภูมิอาจจะ ไม่ได้ต่ำมากสัก สิบห้า สิบแปด องศา แต่ว่าป่าทั้งนั้นนะ ชื้นเย็น อ่า ถ้าถึงตรงนี้คงจะใช้คำว่า รอดแล้วล่ะครับ สบายแล้ว กล้าหย่อนขาลงแล้วแหละ ชิวแหละ
感谢您今天搭乘
อามาโนะ
吊
ฮาชิดาเตะ
六分钟后即可抵达南湖公园。
ครับ ตรงนี้ก็คือ คาซามัสุปาร์ค
南湖公园有可以眺望天桥立的古相望而闻名。做了古相望这一动作后，
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
可以看到
ไปเรื่อยๆ
景色上下颠倒，天桥立仿佛像架在天空上的浮桥般的景象。另外，从南湖公园眺望到天桥的景观，也被称为升龙观。龙盘旋上天，在日本就意味着升迁成大器，是个带来有运气的景色。
พวกเขาก็บอกว่าอย่าปามือถือทิ้งนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มือถือตก
作为一日客运
ไม่ต้องโดดลงไปเก็บครับ
而众所皆知。
บอกพนักงานเดี๋ยว พนักงานเก็บให้
乘客的注意事项：如果在搭乘空中吊椅途中有东西掉落时，
เสาเบอร์อะไร
请在抵达后告知工作人员。
อืม แน่นหนาดีใช้ได้ใช้ได้
昨日あった。
หนิง หนิง เมื่อกี้พี่ดา พี่ดาเมื่อกี้ ที่นั่งรถไฟมากับหนิงเมื่อวานเนี้ยตอนเช้า เขาจำเราได้ด้วย
Please
はい、
put your legs up immediately.
降り て左です。はい、降ります。
Please stand inside the red circle. Look behind you to confirm the position.